ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ
เหยียบสีส้มให้แม่หน่อยเอ้ยเหยียบแป๊บนึงแป๊บหนึ่งเหยียบสีฟ้าให้แม่ก่อนครับ สีฟ้าก่อนครับ มีเพื่อนเหยียบให้อยู่เหรอ
เหยียบสองอันเลย
หนูเหยียบสองอันได้ไงลูก
ไม่รู้
เฮ้ยน้องโปรดสีฟ้า <laughs> มันขี้โกงได้ด้วยอะทุกคน มันสามารถเหยียบสองอันได้เนี่ย <laughs> หนูสิน้องโปรด
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับ spookpuii channel นะคะ วันนี้นะคะพี่ก็อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Team School Escape นะคะ TEAM WORK OBBY นั่นเองพร้อมแล้วเราไปกันเลยดีกว่า ก็คือเหมือนเราต้องเล่นกับเพื่อนกันนะคะ คือเราไม่สามารถเล่นคนเดียวแน่นะคะ ชื่อเกมก็บอกอยู่แล้ว ไปถึงแล้ว เอ๊ะ น้องโปรดนั้นตัวอะไรอะ มันคืออะไรอะ
เขามาจากแมปหนึ่งอะแมปมะพร้าวน่ะ หนูไปหาแล้วเก็บโคตรเหล็กเลย
เกมแหลกมากเลยเหรอ
<laughs> ทำอะไรกันนะ โอเค ไปกันเลยดีกว่า ก็คือน้องโปรดเหยียบสีชมพูให้แม่นะคะ โอเคค่ะ น้องโปรดเหยียบสีเขียวให้แม่ด้วย อุ้ยเพื่อนเหยียบสีเขียวให้เราด้วย กระโดด กระโดด แล้วก็กระโดด แล้วก็กระโดด โอเคค่ะ ต่อไปเราก็จะเหยียบสีชมพูให้น้องโปรดแล้วก็เพื่อนนะคะ ชึบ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 ทุกคนขึ้นกันมา ก็คือเกมเนี้ยคือเล่นขั้นต่ำต้อง2คนเท่านั้นนะทุกคน คือแบบว่าเล่นคนเดียวไม่สามารถเล่นได้นะคะ ก็คือเราต้องเล่น2คนแอบเพื่อนไปไหนแล้ววะ
อ้าว
อ้าวเพื่อนหายไปตอนไหนอะโอเคค่ะ ไปกันต่อดีกว่า ตรงนี้ก็คือทำงานร่วมกับเพื่อนเพื่อข้าม ก็คือทำงานร่วมกันเพื่อข้าม อ๋อ มีเชือกผูกติดละมาไหนน้องโปรดขอดูหน่อยดิ อย่า น้องโปรด คือเรามีเชือกผูกติดกันมานะคะ น้องโปรดลองลากแม่ไปสิ ลากได้ไหม ไม่หรอก โอเคค่ะ ไปกันต่อดีกว่า น้องโปรดทางนี้ก็คือเราต้องกระโดดด้วยกันเนาะ ชุบ เพราะเรามีเชือกผูกติดกันต้องไปพร้อมๆกันนะคะ มาเร็วน้องโปรด โอเคค่ะ อีกนิดเดียวนะ ชุบ เฮ้ย ว้าว น้องโปรดเก่งมากเลย กระโดด เราต้องรอน้องโปรดนะคะ เฮ้ย น้องโปรดอย่าเพิ่งกระโดดนะ ต้องรอแม่ด้วยนะ โอเค มาเลย เย้ เราผ่านแล้ว ต่อไปนะคะ เป็น อุ้ย น้องโปรด คุณครูมาแล้ว เราลองรอสิ ไหนเขามายัง มาแล้ว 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 ไหน มาแล้ว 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 เฮ้ย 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 ไอ้ แม่อาจจะตายก็ได้เล่นมาก โอ้ อ้า อย่า อย่า
อุ้ยเขาลงให้ด้วย
ใช่เขาร้องไห้ด้วยโอเคค่ะน้องโปรดเลือกสีแดงนะคะแม่ก็เลือกสีฟ้า อันนี้แม่มาก่อนแม่ขออยู่มุมนี้ดีกว่าจะได้ไม่เกะกะเพื่อนน้องโปรดก็กระโดดขึ้นมาบนหัวแม่เลย แล้วก็กระโดดไปเก่งมากเลยต่อไปสีแดงน้องโปรดมาเหยียบมาอยู่มุมนี้หน่อยครับ อ้าวน้องโปรดไม่ได้เหยียบสีแดงมาเหรอ
หนูกดเผื่อไปกดสีฟ้าเฉย
แล้วเมื่อเราตายนะคะเราก็จะทำการเหยียบสีอีกรอบนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่เหยียบเราโดนสีอะไรเราก็จะตายได้นะคะชึบ โอเคค่ะต่อไปก็เป็นสีฟ้านะคะให้น้องโปรดเหยียบค่ะ โอเคค่ะน้องโปรดผ่านไปได้แล้วต่อไปก็จะเป็นสีแดงนะคะก็คือครบแล้วนั่นเองคืองานนี้พี่ต้องตั้งสติให้ดีนะคะอย่าแพ้เลย ชึบ อุ๊ยโอเคค่ะเราผ่านมาได้แล้วค่ะทุกคน ไปกันต่อเลยดีกว่าเอ๊ะน้องโปรดนี่ใครเอ่ย
นะ
คุณครูทำไมเขาตัวใหญ่จังเลยอะ เขาตัวใหญ่มากเลยเอ๊ะ ด่านนี้มีไอ้นี่ด้วยอะมีเหมือนเป้ายิงอะค่ะทุกคนอ๋อ
อ๋อพวกเราต้องใช้เอาบุหรี่
บุหรี่อะไรบอลลิงโอเคค่ะ
อ้าว
อะ อะไรน้องโปรด
หนูเป็นอะไรไม่รู้
โอเคค่ะ อุ๊ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่พร้อมยังลูกเราต้องยิงให้โดนใช่ไหม
หนึ่ง สองสาม
ชุบ เอาใหม่ขอโทษลูกแม่ไปโดนสีแดงเฉยเลย
โอ้ยเกมแหลกอะ โอ้ย
เป็นอะไรอ่ะ
เกมไม่ทำอะไร
ทำไมหนูดูมุมมองนั้นนะลูก โอเคค่ะไป ชึบ โอเคไปน้องโปรด10 วิเราต้องวิ่งให้ทันนะคะทุกคนมีเวลาจับเอาไว้นะคะ โอเคค่ะต่อไปนะคะพี่จะทำ <laughs> อย่าบอกน้องโปรดไปเกิดตรงนู้นนะอ๋อเกิดตรงนี้โอเคค่ะเราจะทำการเหยียบสีฟ้าให้น้องโปรดนะคะ น้องโปรดไปเรื่อยๆเลยเหมือนเพื่อนจะเหยียบอีกสีหนึ่งให้แล้วอะ เพื่อนไม่เหยียบสีส้มให้อ่ะ น้อง
ไปเลย
ครบกันยังเอ่ยครบแล้วใช่ไหม
แล้ว
เหยียบสีส้มให้แม่หน่อยเอ้ยเหยียบแป๊บนึงแป๊บหนึ่งเหยียบสีฟ้าให้แม่ก่อนครับ สีฟ้าก่อนครับ มีเพื่อนเหยียบให้อยู่เหรอ
เหยียบสองอันเลย
หนูเหยียบสองอันได้ไงลูก
ไม่รู้
เฮ้ยน้องโปรดสี <laughs> มันขี้โกงได้ด้วยอะทุกคนมันสามารถเหยียบสองอันได้เนี่ย <laughs> ดูสิ น้องโปรด และอันนี้แปลว่าเราต้องเหยียบสองอันได้แน่เลยใช่ไหมน้องโปรดน้องโปรดตัวใหญ่น้องโปรดอาจจะเหยียบได้ก็ได้ใช่ไหมเพราะตัวน้องโปรดใหญ่ได้ไหมไม่ได้อะอันนี้ไม่ได้อะใช่ไหมไม่ได้อะ เดี๋ยวแม่ลองไปตรงนู้นก่อนชึบ แม่ตกอ่ะ น้องโปรดหนูเหยียบสีเหลืองให้แม่หน่อยครับ เอ๊ะ อะไรกันอะ โอเคครับ ชึบ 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 โอเคครับ ต่อไปสีม่วงครับ ว้ายไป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 โอ้ยไม่หล่น น้องโปรดแม่ยังไม่ได้เหยียบสีม่วงเลยลูก โอเคครับ ต่อไปเป็นสีเหลืองครับ น้องโปรดกระโดดมาแล้ว ชึบ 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 แล้วก็เป็นสีม่วง เก่งมากเลย ว้าว ด่านนี้เหมือนด่านนั้นเลยน้องโปรดเหมือนต้องกระโดดใช่ไหม กระโดดเลย กระโดด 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 <laughs> แล้วให้เพื่อนกระโดดให้เรานะคะ แล้วเราก็มากันหมดเลยค่ะ <laughs> ว้าว เอา กระโดด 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 <laughs> ไป เอ๊ะ ตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมเราเหยียบไม่ได้ โอ้ยได้แล้ว อุ้ยเราต้องยิงนะน้องโปรด โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยแม่เหมือนโดนอะไรเลยอ่ะ อุ้ย อุ้ยเขาปล่อยอะไรออกมาด้วยอ่ะน้องโปรดเป็นเหมือน
ระเบิดระเบิด
เป็นระเบิดเหรอ แม่มองเป็นรูปหมีอะนะอ้าอย่านะ แม่ก็ตายอ่ะน้องโปรด ไม่เป็นไรนะครับ เราสามารถ
ไม่ทั้งเดียวจอดเลยอ่ะ
เล่นใหม่ได้ ครั้งเดียวจอดเลยเหรอ
อ้าว
อุ้ยเราต้องยิงเขานะคะทุกคน แล้วเราก็พยายามห่างไกลเขาให้ได้มากที่สุด เอ้า ทำไมตายอ่ะ แม่ยังไม่ได้โดนหมีเลยนะน้องโปรด
ลองกดทับตุยไหมโอ้โหเราที่พิเศษเลย
เอ๊ะ เอ้า แม่ลงไปไม่ได้อะน้องโปรด ก็คือมันสามารถลงได้แค่2คนเท่านั้นเหรอ
เอ๊ะ
ใช่ไหม
ตุย
ใช่ เหมือนถ้าเพื่อนตายใช่ไหม ก็จะแบบว่า โอ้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 ตายจริงๆด้วย ก็คือเราสามารถเล่นได้แค่ 2คนนะคะ
เร็ว
น้องโปรด ไป โอเค น้องโปรดต้องช่วยแม่ยิงนะ แต่ตอนนี้แม่หนีก่อน แม่เหมือนแม่จะตายเลย เนี่ยอย่านะ อย่าปล่อยหมีมานะ
มันฝึกปล่อยมาแล้ว
ปล่อยหมีมาแล้วอะทุกคน เราต้องทำไงหนีอย่างเดียวเหรอ โอ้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 ยโอ้ยโอ้ยอุ้ยน้องโปรดยิงเยอะมากเลยอ้าอ้าอ้าอย่าอย่าอย่าหมีตามแม่มาหมีตามแม่มา อุ้ยอีกนิดเดียวนะน้องโปรด น้องโปรดอีกนิดเดียวนะครับ เราก็จะชนะแล้ว
กับตุย
เดี๋ยวแม่ยิงให้ อุ้ยอีกนิดเดียว เย้ ไปเลย อย่าบอกว่าเราชนะแล้วนะน้องโปรด ใช่เหรอ ทำไมเร็วจังเลยอ่ะ เย้ เราชนะแล้ว แล้วก็ชนะกับเพื่อนด้วย โอ้ ชนะกันหลายคนมากเลย เป็นไงบ้างคะเกมนี้ทุกคน แล้วก็เช่นเคยนะคะ ใครที่อยากเล่นเกมนี้นะคะ ใต้คลิปพี่มีลิงก์นะ เราสามารถกดคลิกเล่นได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้พี่คงต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน